The Great Meme Reset วันที่ชาวเน็ตอยากกดปุ่ม Restart สมองตัวเอง มีอยู่ช่วงหนึ่งที่หลายคนเปิดโทรศัพท์ขึ้นมาไถโซเชียลมีเดียไปเรื่อยๆ แล้วจู่ๆก็หยุดนิ้วค้างไว้กลางจอ ไม่ใช่เพราะคลิปนั้นซึ้ง ไม่ใช่เพราะมันตลกมาก แต่เพราะสมองกำลังตั้งคำถามกับชีวิตว่า นี่เรากำลังดูอะไรอยู่ มันเป็นคลิปที่มีเสียงแปลกๆ ตัวหนังสือวิ่งมั่ว ภาพกระตุกเล็กน้อย และคอมเมนต์ข้างล่างหัวเราะกันครื้นเครง ขณะที่คุณนั่งนิ่งเหมือนหลุดออกจากจักรวาลเดียวกัน นั่นไม่ใช่เพราะคุณโง่ ไม่ใช่เพราะคุณไม่ตลก แต่เพราะคุณเพิ่งเข้าสู่ยุคที่เรียกว่า เริ่มไม่เข้าใจมีมส์ มีมส์ในยุคปัจจุบันเกิดเร็วและตายเร็ว วันนี้ยังเห็นเต็มฟีด พรุ่งนี้กลายเป็นของโบราณ มีมส์บางอันไม่มีบริบท มีมส์บางอันต้องดูซ้ำสามรอบ มีมส์บางอันต้องอ่านคอมเมนต์ก่อนถึงจะรู้ว่าควรหัวเราะตรงไหน และมีมส์บางอันดูแล้วเหมือนสมองกำลังถูกทดสอบความอดทน จนในช่วงปลายปี 2025 มีชาวเน็ตกลุ่มหนึ่ง เริ่มพูดถึงแนวคิดประหลาด แต่ฟังดูจริงใจอย่างไม่น่าเชื่อ นั่นคือ ถ้ามีมส์มันพัง เรารีเซ็ตมันทั้งระบบไม่ได้หรอ แนวคิดนี้ฟังดูเหมือนแผนกู้โลก แต่ความจริงมันคือมุก มุกที่มีคนเล่นตามมากขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นกระแสที่เรียกว่า The Great Meme Reset แผนการของมันเรียบง่ายแบบไม่ต้องใช้สมอง วันที่ 1 มกราคม 2026 จะไม่ใช่แค่วันขึ้นปีใหม่ แต่จะเป็นวันที่อินเทอร์เน็ตทั้งโลกพร้อมใจกันเลิกใช้มีมส์ยุคปัจจุบัน แล้วหันกลับไปกอดมีมส์ยุคทองของอินเทอร์เน็ต ยุคที่มีมส์ไม่ต้องฉลาด ไม่ต้องลึก ไม่ต้องเสียดสีสังคม แค่เห็นแล้วขำก็พอ ชื่อมีมส์ในตำนานถูกขุดขึ้นมาจากหลุมฝังความทรงจำอย่างพร้อมเพรียง Nyan Cat แมวบินสายรุ้ง Big Chungus กระต่ายอ้วนที่ไม่มีเหตุผล Rage Face หน้าคนหัวร้อนที่อธิบายอารมณ์มนุษย์ได้ดีกว่าคำพูด มีมส์เหล่านี้ไม่เคยพยายามจะเป็นอะไรไปมากกว่าที่มันเป็น และนั่นคือเสน่ห์ของมัน ชาวเน็ตบางคนบอกว่ามีมสมัยก่อนมันจริงใจ มันโง่ และมันไม่เคยพยายามปิดบังความโง่นั้น ต่างจากมีมส์ยุคใหม่ที่ดูเหมือนต้องผ่านการคิดเชิงวัฒนธรรม วิเคราะห์สังคม และอาจต้องมีพจนานุกรมอินเทอร์เน็ตวางข้างตัว เมื่อถึงวันที่ 1 มกราคม 2026 จริง ๆ มีคนโพสต์นับถอยหลัง มีคนประกาศว่าจะเลิกใช้มีมส์ใหม่ มีคนแชร์มีมส์เก่าด้วยความรู้สึกเหมือนได้กลับบ้าน และผลลัพธ์ของการรีเซ็ตครั้งยิ่งใหญ่นั้นคือ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น อินเทอร์เน็ตยังคงผลิตมีมส์ใหม่ มีมส์เก่ายังคงถูกเอามาปั่น และ The Great Meme Reset เองก็กลายเป็นมีมส์อีกชิ้นหนึ่งที่ถูกหัวเราะ ถูกล้อเลียน และถูกแทนที่อย่างรวดเร็วตามธรรมชาติของมัน สุดท้ายแล้ว The Great Meme Reset ไม่เคยรีเซ็ตอินเทอร์เน็ตได้จริง แต่มันทำให้หลายคนยอมรับความจริงข้อหนึ่งว่า อินเทอร์เน็ตไม่ได้พัง แค่เราโตขึ้น และเริ่มไม่เข้าใจในสิ่งที่คนอายุน้อยกว่าหัวเราะ บางทีมีมส์ไม่ได้แย่ลง บางทีเราแค่ไม่ได้อยู่ในวัยที่หัวเราะกับมันได้เหมือนเดิม และนั่นแหละคือมุกที่ตลกที่สุด และเจ็บที่สุดของ The Great Meme Reset